สวัสดีครับทุกคนครับไอ คลิปก็ยังไม่ได้ลงครับทุกคนพี่หมอก็ส่งของมาให้อีกแล้วครับผม วันนี้ไม่สบายครับแล้วก็ยังไม่ได้ลงทีครับที่นอนเมื่อวาน ไม่สบายเลยไม่ได้ตัดคลิปครับ นี่ครับแล้วก็พี่หมอก็ส่งของมาให้อีกแล้วครับ มาครับเดี๋ยวเรามาแบ่งกันแล้ว
อืม
นี่ครับ
อัน อ๋อยูโร
นี่ ยูโร หนึ่ง สอง สามมีเจ็ดคนนะครับมีเจ็ดคนก็ต้องเจ็ด อ่าหนึ่งสองสามสี่ ห้า หก เจ็ด แล้วก็มาม่าก็แบ่ง หนึ่ง สองสามสี่ ห้าหกเจ็ด หนึ่งสองสาม ไม่สบายครับ มา มา แบ่งไป แบ่ง แบ่ง แบ่งไป เอา แบ่งไป แบ่งแบ่ง แล้วก็ มาม่าอีกกล่องครับ มาครับนี่ครับทุกคนครับ นี่ครับแบ่งประมาณนี้เลยครับทุกคนแบ่ง ไปเลยเท่ากัน
เอออย่างนี้แหละ ได้
สามสาม สาม สี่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  ห้า น้องหมา ให้ลงเสียไล่เตะ กินเลย
เอ้ยผมส้มผมคิดไม่ไหวเออมาเลย
พี่พี่ตัดคนไม่ได้พี่เดี๋ยวไปมาเจอกันตอนนู้นอีกทีนึงตอนมามาเอาทีละคน
ให้มีขนาดใหญ่กว่าเดิมและเป็นหน้าจอแบบ โอ แอล อี ดี สกรีนลื่นและหน้าจอ
พี่โก้ได้แล้วครับหนึ่งครับทุกคน
ให้มาถึง ยี่สิบหก ฟังก์ชันทั้งการ โทรเข้าโทรออก
ขอบคุณมาก
ขอบคุณพี่หมอมากครับผมมาพี่กี้มา
มาได้แล้วครับ
นี่ครับโอ้โห
เต็มเลย
ขอบคุณครับ
ไอ้ยา เอาพี่กี้เลือกเลยพี่มันมีอยู่หน้ากองพี่นี่กองนี้กองนี้กองนั้นกองนั้นเอาพี่จัดเลย
ทำคลิปเข้าไปทีละคน
เอาพี่นี่
ไม่เดี๋ยว ทยอยเข้าไป
เอาพี่นี่กองนี้กองนั้นกองนั้นกองนั้นเอาพี่ เลือกเลยพี่
ตามใจชอบ
เอ อ มาครับโอ้โหพี่
อืม
อุ้ยได้หลายวันแล้วเนี่ย
ได้หลายวันอยู่นี่
โอ้
ว่าฟัน
ฟ้านแล้วเด้ เอฟ ซี พี่หมอครับผมขอบคุณพี่หมอมากครับ
อ่า
เฮ้ยพี่ อย่าให้หล่นไปใส่เพื่อนลาวกันพี่
ไม่เหลือละ
อ๋อพี่กีมาแล้วครับมาพี่เอก
อ่า
เลือกเลยพี่กองไหนก็ได้พี่
ต่อไปต่อไป
อ่ะ
เลือกเลยพี่
เอาใกล้ๆนี่แหละมั้ง
ได้หมด
อ่าใกล้ๆนี่แหละ ขอบคุณมากครับคุณหมอครับผม
นี่
เอ่อที่อุปการะคุณพวกเราครับผมผ่านน้องฟิล์มเขาครับขอบคุณมากครับนี่ก็ประทังชีวิตได้อีกหลายวันเลยนะครับผม
อืม
ขอบคุณมากครับขอให้อายุวันโนสุขังพลัง เป็นเศรษฐีไปทุกภพทุกชาติครับผมสาธุ
อืม
จริงจริงจริงพี่นะ
อืม
เชื่อเลย
ข้ามมาไหมอะ
เชื่อเลย
เริ่มจะคุยเป็นบ้างแล้วนะ
อืม มาครับใครต่อไปครับโกกุ้งโกกุ้งมาเอา โกกุ้ง มา โกกุ้งมาเอา มา
ไป
โอเคเอาให้กาแฟ
มาโกกุ้งมาเอา
มีกาแฟไหม
จ้าจ้า จ้ามาจ้า นี่ไม่มีใครเอาเลยใช่ไหมผมจะเก็บแล้วนะ เออจะเก็บแล้วนะ
อย่าเย้ยอย่าเย้ย
เออ พี่
ครับ ครับวันนี้ได้ของใหม่แล้วนะครับ ต้องขอบคุณอีกครั้งนะครับสำหรับพี่หมอนะครับ
ไอ้ยา
<laughs> เอากองนี้นะครับ
นี่ครับผม โอ้โหพี่เลียวกองนี้เลยพี่
ครับพี่หมอส่งมาทุกรอบมาทุกครั้งเลย
เอ
ต้องขอบค้รับไม่มีอะไรจะบอกนะครับ
ย
ขอบคุณมากนะครับ
โอ้โหสุดยอดครับนี่ครับยังเหลืออีกสามคนครับยังเหลืออีกสามคนครับ
ขอบคุณครับที่
ครับ
บริจาคมาให้ครับ
ครับพี่กุ้งเหลือเอาเลยพี่อันไหน
อันนี้เลยกองกลางนี่เลย
โอ้กองกลางเลยอ่ะ
กองกลางเลยขอบคุณครับขอบคุณมากนะครับ
เออ เออ ดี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 
รสสตรอเบอรี่ สตรอเบอรี่
ของกลางครับอืมโอตินนี่โอ้โหโอตินกาแฟก็มีกาแฟก็มี
เออโอนตินกาแฟมาม่าขนม
เรา
ครบชุดครับ
เราไปกินกาแฟเราก็
มีทุกอย่าง
มาครับ นู่
จ่าไม่อยู่ไหมอ่ะ
อยู่ไหมอ่ะถ้าอยู่ก็มาเอาได้เลยครับ แต่ถ้าไม่อยู่ผมก็ได้เก็บแล้วครับ
เราไปกินกาแฟเราให้กิน
โอ้กาแฟไม่กินครับ
กลาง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 เลย
เออพี่โก้ก็เอาไปเลยแหละเขาให้แล้วเวอ
เราก็ให้บัดดี้เราไปเลย
เออให้บัดดี้ไปเลยโอ้บัดดี้ได้กาแฟแล้ว โอ้
เราไปให้เมกี้สองซองด้วย
อันนี้ครับผมเอาไปให้หัวหน้าผมครับหัวหน้าผมไม่กล้าออกกล้องครับผมแกขี้อายครับผม แกขี้อายแกไม่ค่อยกล้าออกกล้องครับเดี๋ยวผมจะเอาไปให้หัวหน้าก่อนครับ หัวหน้าผมก็เป็นคนดีนะครับผมนะแล้วก็ไม่ค่อยด่าลูกน้องนะครับผมนะไม่ค่อยหงุดหงิดไม่ค่อยอะไรครับผมอะไรก็ได้ทั้งนั้นครับผมกับลูกน้องครับ ดีมากครับนี่แหละครับหัวหน้าผมไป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 หาหัวหน้าผมกันครับ มาไป
ไปเลย
นี่เอามา
อ๋อ
อ่าเล่นสมาธินะก่อน